ให้เสียงโดย พี่แมวเบื่อจะพากย์ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเหยียนชิงเฉิงเจ้านั้นมันกักขังข้ามาเป็นเวลานานเป็นร้อยปีแล้วนะเงา ฉันมีชื่อว่าเจียงหันเดิมทีแล้วเป็นทหารในกองกำลังพิเศษของโลกแต่เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นฉะนั้นได้ถูกสลับวิญญาณด้วยความบังเอิญและถูกแม่เลี้ยงกดขี่อยู่ หืมร่างกายของผู้ที่จะเป็นเซียนอย่างนั้นหรือแม้ว่าเจ้าจะมีจิตวิญญาณโบราณแต่มันก็เป็นไปได้แค่มดปลวกเท่านั้นแหละ เหยียนชิงเฉิงเป็นเทพธิดาองค์แรกของโลกและเป็นจักรพรรดินีแห่งตำหนักลู่เฉินตลอดร้อยปีที่ผ่านมานี้เราเป็นเหมือนลูกเจี๊ยบในกำมือของเธอ ถ้าหากว่าเจ้ายอมแพ้และยอมมอบจิตวิญญาณนั้นมาให้กับข้าตั้งแต่แรกเจ้าก็ไม่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้หรอกนะ อย่างไรก็ตามหลังจากวันนี้เป็นต้นไปข้าก็จะสามารถก้าวเข้าสู่เขตแดนสวรรค์ได้แล้วล่ะและข้าก็จะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ ฮะอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ทันเจ้านะวันนี้เจ้าจะกลืนกินดวงวิญญาณของข้าและสังหารข้าทิ้งทันทีอิสระอย่างนั้นเหรอไหนล่ะอิสระที่เจ้าว่านะ เจ้าพูดหรืออะไรเหรอ โลกนี้ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นจึงจะอยู่รอดดูเหมือนว่ามันจะยังไม่พอนะถ้างั้นเรามาลองกันอีกครั้งดีกว่า อืมอ่ะอีกครั้งงั้นเหรอสสวยแล้วสิเราต้องตายนั่นน่าถ้าหากว่าเธอทำมันอีกรอบเราต้องหาหนทางหนีให้ได้ หยางซิงเฉินเจ้านั้นมีรูปร่างและรูปลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะถ้าหากว่าเจ้ายอมที่จะปลดพันธนาการของข้าออกข้าจะยอมมอบดวงวิญญาณของข้าให้ด้วยความเต็มใจซึ่งมันจะช่วยให้เจ้าสามารถเพิ่มพลังได้ถึงสองเท่าเชียวนะ หุบปาก เป็นแค่มดปลวกแท้ๆกล้าดียังไงมาต่อรองกับข้าข้าจะสังหารเจ้าเดี๋ยวนี้ละ เหยียนซิงเฉิงเจ้าต้องการที่จะได้โอกาสในการฝึกฝนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากวิญญาณโบราณนี้หรือเปล่าเล่า ข้าอดทนมาถึงหนึ่งร้อยปีแล้วและตอนนี้ข้าก็เสนอมันให้กับเจ้าแล้วไงล่ะเจ้าอยากที่จะทิ้งโอกาสนี้ไปอย่างนั้นเหรอ ร้อยปีเหรอ ถ้าหากว่าเราใช้กำลังในการยึดครองมันอาจจะเป็นไปได้ว่าการรวมตัวเข้ากันของจิตวิญญาณโบราณอาจจะไม่สมบูรณ์ถ้าหากว่าเขาเป็นคนอาสาที่จะสละดวงวิญญาณนั่นเองเราก็อาจจะได้ถึงสามวิญญาณเทวะเจ็ดวิญญาณลึกลับและยังสามารถใช้ได้ถึงสามจิตวิญญาณในเวลาเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าเราก็จะสามารถฝึกฝนได้เร็วกว่าปกติถึง สิบสอง เท่า จิตวิญญาณโบราณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็ได้ ข้าจะปลดพันธนาการให้กับเจ้า แต่ถ้าเจ้ากล้าที่จะเอามือสกปรกนั่นแตะต้องข้าขึ้นมาแล้วก็ ข้าจะสังหารเจ้าในทันที ใหญ่ผู้หญิงคนนี้อำมหิตซะจริง นี่เป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวของเรา อืม เฮ้ย จริงๆแล้วแกแอบฝึกฝนวิชาการควบรวมจิตวิญญาณมาอย่างนั้นเหรอ <laughs> เหยียนซิงเฉินตลอดร้อยปีที่ข้าตกเป็นทาสให้กับเจ้า ข้าต้องการที่จะหลบหนีมาโดยตลอด ใครก็ตามที่ถูกรังแกมาเป็นเวลาเป็นร้อยปี ต่างก็ต้องการปลดปล่อยความแค้นกันทั้งนั้นล่ะนะ ข้านั้นสะสมพลังวิญญาณมาตลอดหนึ่งร้อยปี เพื่อวันนี้โดยเฉพาะนั่นละ อย่าละฝ่ามือจักรพรรดิของใหญ่ผู้หญิงคนนี้สามารถทำให้เราบาดเจ็บปางตายได้ ทางที่ดีเราต้องรีบหนีแล้ว เจ้าคิดสังหารข้าเพราะว่าการรวมจิตวิญญาณอย่างนั้นหรือ มันเป็นสิ่งที่เจ้าไม่มีวันที่จะทำได้หรอกนะ เราต้องรีบแล้ว ฝันไปเถอะ ยังไงนี่ก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะหนีได้แล้ว จงตายซะ ไอ้สารเลวไม่คิดว่ามันจะใจแข็งถึงขนาดที่ข้าตัดจิตวิญญาณของตัวเองเพื่อหนีเอาชีวิตรอด เหยียนซินเฉินข้าขอสาบานข้าจะกลับมาล้างแค้นเจ้าแน่นอนในวันข้างหน้าข้าจะทำให้เจ้าต้องมาสยบทาบเท้าข้าและเป็นทาสของข้าเป็นพันๆปี อะ เจียงหันต่อให้เจ้าหนีไปยันสุดขอบโลกข้าก็จะตามหาเจ้าให้เจอข้าขอสาบานว่าจะต้องสังหารเจ้าให้ได้ แคว้นเทียนหวู ฮะเราหนีรอดมาได้แล้วจริงๆสินะเรายังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วยนะ <laughs> ง่ายในที่สุดเราก็หนีออกมาจากใจปีศาจเหยียนซิงเฉินนั่นได้เป็นอิสระสักที นี่เจ้ายังไม่ตายอีกอย่างนั้นเหรอ?
เราผสมยาพิษลงไปในน้ำแล้วทำให้เขาดื่มไปแล้วนี่นาแม้แต่ผู้สำเร็จยุทธก็ไม่น่าที่จะทนต่อพิษนั้นได้แล้วทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ได้กันล่ะ อะฮะ กลายเป็นว่าเจ้าของร่างนี้ก็คือเจียนหันชื่อเหมือนเราเลยเจ้าของร่างเจียนหันที่เพิ่งตายไปนั้นตกหลุมรักหลินเจี้ยเซียนผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เด็กแต่เป็นเพราะว่าเขาไร้พรสวรรค์ก็เลยไม่ได้รับการเหลียวแล ไม่เอาหรอกเงอ เมื่อเดือนก่อนหลินเจี้ยเซียนได้เสนอให้เจียงหันไปขโมยของของตระกูลมา นางผู้นี้ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าเจียงหันจะขโมยตำรายุทธมาได้สำเร็จหลินจี้เซียนก็เลยวางยาพิษเจียงหันซะ เฮ้คงไม่ต้องพูดถึงเรื่องน่าเบื่อพวกนี้อีกแล้วทำไมเขาถึงได้ไปรักผู้หญิงแพทย์สยามแบบนี้ได้กันนะ ในเมื่อเจ้ายังไม่ตายข้าคงจะต้องลงมือด้วยตัวเองซะแล้วล่ะ อะฮะ เรื่องนี้จะถูกเปิดเผยออกไปไม่ได้เด็ดขาดไม่อย่างนั้นชื่อเสียงของข้าจะต้องย่อยยับเจียงหันถ้าหากพวกเจ้ายังรักข้าจริงนี่คือสิ่งที่เจ้าควรทำให้ข้าเป็นครั้งสุดท้าย หลินจี้เซียนเจ้านี่มันไร้ยางอายจริงๆเจ้าคิดจะรักษาชื่อเสียงเอาไว้ด้วยการสังหารข้าอย่างนั้นเหรอช่างเป็นดอกบัวขาวที่มีจิตใจอสรพิษจริงๆเจียงหันที่ตายไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาได้ตายโดยผู้หญิงที่เขารักแบบนี้ เซียนเอ๋อข้าบอกแล้วไงว่าให้เจ้าใช้วิธีฆ่าเขาโดยตรงเลยนะวางยาพิษอะไรเสียเวลาจะตายไป เจ้านะ ใจดีเกินไปแล้วนะมันคงจะดีกว่าถ้าบอกเขาไปตรงๆว่าเจ้าน่ะเป็นคู่มั่นของข้าจางหงผู้นี้จากนั้นก็ซัดเขาให้ตายด้วยฝ่ามือของเจ้าแล้วปล่อยให้เขาได้ตายโดยที่ไม่ต้องติดค้างอะไรในใจยังไงแล้ว ดูเหมือนว่าข้าจะใจอ่อนเกินไปแทนที่จะทำตามที่ท่านพี่จางบอกสินะ มาฆ่าเขากันเถอะเจ้าค่ะ ได้เลย แย่แล้วมันใช้คาถาไม้สลับล่างนะ รีบตามไปกันเถอะเจ้าค่ะ โอ้ยโอ้ยโชคดีที่เรายังฉลาดหลินจี้เซียนและจางหงสมรู้ร่วมคิดกันมานานแล้วสินะไม่รู้ว่าเจียงหันที่ตายไปแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่รู้ว่าความจริงในเรื่องนี้มันเป็นยังไงยังไงก็ตามร่างกายนี้มันอ่อนแอเกินไปถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปจะต้องถูกจับได้แน่นอน สวะยังแกคิดจะหนีจากเงื้อมือของข้าอย่างนั้นเหรอฝันไปเถอะอะฮะ อะฮะ หยุด การมีชีวิตใหม่อีกครั้งมันคงไม่ยากหรอกแต่ว่ามันต้อง เจ้ามัวทำอะไรอยู่นะหาเรื่องตายหรือยังไงกัน สวยมากเลย มันอยู่นั่น หืม ฮะ นนั่นหยานลู่เสวียเหรอ นี่พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะไม่รู้หรือไงว่าการประลองส่วนตัวไม่ได้รับอนุญาตในเมืองเปี่ยวเสวีย เออแม่นางเยี่ยนคนผู้นี้เป็นคนทรยศของตระกูลเจียงคือว่าพวกเราได้รับมอบหมายให้จับกุมตัวเขากลับไปเพื่อรับโทษในการขโมยยานะขอรับเขาว่ากันว่าหยานลู่เสวียเคร่งครัดเรื่องกฎหมายดูท่าจะเป็นเรื่องจริง ขโมยอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วขอรับเจ้าเจียงหันผู้นี้ได้ทรยศตระกูลเจียงด้วยความเห็นแก่ตัวของมันเองโกหกเท่านั้นไอ้ลูกหมาสองตัวนี้เข้ามาหาเรื่องข้าโดยไม่มีสาเหตุตั้งหากเล่า นี่เจ้าเป็นคนน่าอับอายขนาดนี้เชียวหรือเจียงหันตระกูลเจียงได้ทำการตัดเจ้าออกจากตระกูลแล้วยังต้องการที่จะนำตัวเจ้ากลับไปรับโทษอีกด้วยหรือ งา เจียงหันเจ้ามันเป็นคนไร้ค่าที่ทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับตระกูล แกน่ะมันชั่วช้าจริงๆเจ้ารู้ว่าข้าเป็นคนโง่เขลาในความรักเลยหลอกใช้ความรักของข้าที่มีให้กับหลินเจี้ยเซียนหลอกใช้ข้าไปขโมยของจากตระกูลมาเรื่องทั้งหมดก็เป็นพวกเจ้าบงการไม่ใช่เหรอ ตั้งแต่หลังจากที่ข้าได้ยามาแล้วข้าก็ได้เอาของทั้งหมดไปมอบให้กับหลินจี้เซียนแล้วนี่นะ ตอนนี้นะข้ารู้แล้วว่าพวกเจ้าทั้งสองคนวางแผนเล่นงานข้ามาตลอดเลยสินะ เมื่อพวกเจ้าได้ยาไปแล้วพวกเจ้าก็จะจัดการไล่ข้าออกไปแถมยังต้องการที่จะสังหารข้าอีกด้วยเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญแล้วล่ะตอนนี้รอดูก็แล้วกันว่าเมื่อข้าเล่าความจริงกับทุกคนได้ฟังแล้วหลินจี้เซียนจะเป็นยังไง เจียงหันแกมันคนทรยศบังอาจพูดจาใส่ร้ายข้ากับจี้เซียนอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้นอกใจข้านะขอรับแม่นางเยี่ยนแล้วเขาก็ยังกล้ามาพูดจาอวดดีแบบนี้อีกแม่นางได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับข้าด้วยเถอะ ข้าคิดว่าข้าจะพาผู้ชายคนนี้กลับไปยังตระกูลเจียงด้วยตัวของข้าเองรอดูก็แล้วกันว่าเรื่องนี้จะถูกตัดสินเช่นไร ไงเกือบไปแล้วนะเนี่ยไอ้ลูกหมานี่มันคิดจะสังหารเราจริงๆชายผู้นี้โง่จริงๆเขารู้อยู่แล้วว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปห้ามไม่ให้ทำการประลองโดยเป็นการส่วนตัวแต่ก็ยังพยายามที่จะเร่งรีบคิดฆ่าเรา ข้าได้ยินว่าฝ่าบาทต้องการที่จะจัดงานแต่งระหว่างแม่นางเยี่ยนกับพี่ชายคนโตของตระกูลจางของข้าที่เป็นคนสนิทของฝ่าบาทไม่ใช่เหรอยังไงพวกเราทั้งหมดก็ต้องร่วมหัวจมท้ายกันอยู่แล้วนี่นะตอนนี้ข้าหวังว่าแม่นางเยี่ยนจะไม่รบกวนเรื่องของข้าณตอนนี้ เจ้าองค์ชายขยะนั่นน่ะเหรอแม่นางเยี่ยนมีรูปโฉมที่งดงามล้ำเลิศอย่าว่าแต่แต่งงานเลยแค่จับคู่ก็ยังไม่คู่ควรเลยด้วยซ้ำนี่นะ ในความคิดของข้าตระกูลจางของพวกเจ้าก็ชั่วร้ายไม่ต่างจากปีศาจ จริงหันแกตายซะเถอะเจี้ยเสียนฆ่ามันซะ ยะฮะจันทราสาดส่องอย่างนั้นเหรอ แม่นางแข็งแกร่งถึงเพียงนี้พวกเราไม่ใช่คู่มือเลยสักนิด ลูกหมาตัวผู้และตัวเมีย แน่จริงก็เข้ามาสังหารข้าเสีย อีกยี่ ไม่คิดเลยว่าด้วยอายุเพียงแค่นี้นางจะสามารถสำเร็จคิดวิชาจันทราสาสองได้แต่แม่นางเจี้ยนต้องการที่จะปกป้องเจ้าเจียงหันนี่จริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอตระกูลจางของพวกเราเองก็กำลังจะทำงานให้กับทางการอยู่เหมือนกันนะ ไปได้แล้ว งั้นก็ช่างเถอะแต่อย่าให้ข้าได้เจอหน้าเจ้าอีกล่ะเจียงหันจำข้าไว้ให้ดีข้าจะกลับมาจัดการกับแกนั่นนะข้าจะทำให้เจ้าได้รู้สึกเหมือนตายทั้งเป็น ถ้าข้าเลือกที่จะเผชิญหน้ากับหยานลู่เสวียในวันนี้และพลั้งมือทำอะไรไม่ดีลงไปพวกเราก็จะไม่สามารถกลับไปเจอหน้ากับตระกูลจางได้อีกเจี้ยเสียนพวกเราไปกันเถอะ ขอให้โชคดีนะไอ้พวกขี้แพ้ทั้งสอง เออฮะ เจ้าควรที่จะตามข้ากลับไปเยี่ยมตระกูลเจียงถ้าเจ้าถูกใส่ร้ายจริงๆเจ้าจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน ถึงพวกเขาจะรู้ว่าข้าถูกใส่ความพวกคนในตระกูลก็ไม่ชีวิตข้าเอาไว้อยู่ดีนั่นล่ะนะ คือว่าไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกนะข้ามีข้อเสนอนั่นนะ ข้าน่ะมีหนทางที่ทำให้เจ้าน่ะไม่ต้องแต่งงานกับเจ้าเด็กเผด็จการนั่นด้วยนะ เจ้ามีหนทางอย่างนั้นหรือ ตำหนักเจ้าเมือง อะไรนะนี่เจ้าต้องการที่จะแต่งงานกับมันอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่ยอมรับเด็ดขาดเจ้าเด็กนั่นไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝนใดๆทั้งสิ้นแถมมันยังมีแต่เรื่องเฉาโชไม่คู่ควรกับเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียว ลูกแม่ งานแต่งงานน่ะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตนะลูกนะอย่าได้ทำเรื่องที่ต้องเสียใจภายหลังเลยนะจ๊ะ ไม่คิดแล้วว่านางพอฟังข้าพูดปุ๊บก็มาปรึกษาพ่อแม่ทันที ท่านพ่อ ท่านแม่ ตอนนี้ทางการได้ส่งกองกำลังมายังเมืองเปี่ยวเสวียเพื่อทำการเก็บเครื่องบรรณาการเพิ่มโดยจะเดินทางมาถึงในอีกสามวันหลังจากนี้ในตอนนี้สถานการณ์ก็ได้มาถึงขั้นนี้แล้วมีแค่วิธีนี้ที่ข้าจะต้องชิงแต่งงานก่อนเท่านั้นจึงจะยกเลิกเรื่องนั้นได้ถ้าท่านพ่อปฏิเสธไปตรงๆก็จะกลายเป็นว่าท่านได้สร้างสาเหตุทำให้องค์ราชาสามารถส่งกองกำลังมาที่นี่มันไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วล่ะเจ้าค่ะ แปลว่าทำไมจะต้องเป็นมัน ไอ้เจ้าคนที่ไร้ประโยชน์อย่างมันเนี่ยนะจะมาเป็นเขยข้า เอ้ยเจ้าคนไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ให้ข้าแต่งงานกับเจ้าอย่างนั้นหรือนี่เจ้าฝันอยู่หรือไงกัน ทำไมเล่าไม่ชอบหน้าตาของข้าหรือไงหรือเป็นเพราะว่าข้ามีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีนะ มันก็เป็นความคิดที่ดีที่จะแกล้งแต่งงานปลอมๆแต่คนเช่นเจ้ามีเยอะแยะไปหมดบนท้องถนนทำไมข้าจะต้องเลือกเจ้าด้วยล่ะก็เพราะว่ามันจะต้องเป็นข้าเท่านั้นยังไงเล่า ข้าเป็นเพียงคนโง่และไร้ประโยชน์ในเมืองของเจ้าคิดว่าคนอื่นๆจะคิดยังไงเล่า องค์ชายนะจะลดตัวลงมาเพื่อส่งกองกำลังมาลักพาตัวเจ้าที่เป็นผู้หญิงที่ยอมแต่งงานกับคนโง่งมเช่นข้าเชียวเหรอ ถ้าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปไม่ใช่แค่พวกชนชั้นสูงหรอกนะแม้แต่เด็กสามขวบก็คงจะหัวเราะเยาะจนฟันหลุดออกจากปากจนหมดได้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเมืองนี้ก็จะถูกเพ่งเล็งหลังจากนี้การผ่อนผันให้กับตระกูลหยานของข้าในอนาคตก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้ว หนทางที่ดีที่สุดที่จะกำจัดความกลัวก็คือการเผชิญหน้ากับมันยังไงล่ะคำพูดของเรานี่มันเจ๋งเป้งเป็นบ้าเลยฮะวางใจเถอะนะตราบใดที่พวกมันไม่ส่งกองกำลังมาโดยตรงข้าก็มีทางรับมือได้อยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าข้าจะหลีกเลี่ยงการแต่งงานกับองค์ชายก็คงเหลือเพียงหนทางนี้หนทางเดียวเท่านั้นแล้วสินะเรื่องการแต่งงานกับข้ากับเชื้อพระวงศ์นั้นได้ถูกเปิดเผยในสาธารณชนแล้วแล้วจะมีผู้ใดกันล่ะที่จะยื่นมือเข้ามาเสี่ยงแบบนี้ ดังนั้น ข้าจะไม่ยอมถอยหรอกนะเจ้าคะ นี่เจ้าดื้ออยู่เสมอเลยจริงๆนะในฐานะที่ข้าเป็นบิดาข้าก็ไม่สามารถทนเห็นเจ้าแต่งงานกับคนไร้ค่าอย่างเจ้าเจียงฮันได้หรอกนะก็เจ้าหมอนั่นนะมัน อย่าได้ขัดขวางเลยนะเจ้าคะ ราชวงศ์ของแคว้นนี้มีความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากถ้าแต่งงานกับซื่อจือเมืองเปี่ยวเสวียที่เป็นดังกองทหารฝั่งเหนือจะต้องถูกทางราชวงศ์ผนวกเข้ากับกองกำลังทางใต้อย่างแน่นอน ตราบใดที่เรายังสามารถที่จะช่วยตระกูลหยางและเมืองเปี่ยวเสวียได้เราก็ต้องยอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ร่างกายนี้ก็ตาม ข้าไม่คิดเลยว่าข้าจะได้ภรรยาที่สวยขนาดนี้ เออ ลูกเขยคนนี้จะช่วยเก็บรักษาเมืองเปียวเสวียไว้ได้อีกสักพักต่อให้ตระกูลหยางจะต้องถูกเพ่งเล็งจากฝ่าบาทก็ตามแต่ตราบใดที่เขาไม่มีข้ออ้างในการส่งทหารมาโดยตรงพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้ในท้ายที่สุดตำหนักเจ้าเมืองของเราก็จะไม่ถูกทำลายเงินสินะ แต่ว่า ผู้น้อยคารวะท่านพ่อตาท่านพ่อตาวางใจได้เลยจากนี้ไปข้าจะดูแลนางทุกอย่างอย่างดีเลยละไม่ให้ใครมาทำอะไรนางได้ถ้ามีใครกล้าทำร้ายนางข้าจะสังหารครอบครัวของพวกมันเอง ถ้าเจ้าทำให้ลูกของข้าต้องเสียใจแล้วก็อย่าหาว่าข้าโหดร้ายกับเจ้าก็แล้วกัน ท่านเจ้าเมือง
ท่านเจ้าเมือง
พรุ่งนี้จะมีพิธีแต่งงานลูกสาวของข้าจะแต่งงานในตำหนักของเมืองนี้ถึงมันจะเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่พวกเราจะต้องจัดเตรียมงานนี้ให้ดีที่สุด ขอร
ขอรัับ
บ ในเวลานี้เจียงหันได้กินยาหยวนตันระดับสามเพื่อเพิ่มการดูดซับพลังให้เร็วยิ่งขึ้น เขานั้นมีจิตวิญญาณโบราณสามดวงจิตวิญญาณเทวะนั่นจึงทำให้เขาสามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาดวงจิตวิญญาณได้และด้วยสามจิตวิญญาณเทวะของเขานั้นเขาจึงสามารถฝึกฝนสามรูปแบบพร้อมกันในเวลาเดียวได้ซึ่งมันทำให้เขาฝึกฝนได้เร็วยิ่งขึ้น การบ่มเพาะพลังในตอนนี้ยังคงช้าเกินไปถึงแม้ว่าจะฝึกฝนในสภาพแบบนี้ก็ตามยังไงก็ตามมันก็หาได้ยากแหละนะที่บ้านในเมืองเล็กๆอย่างนี้จะมีบ่อน้ำพุร้อนแบบนี้อยู่ด้วย
นายท่านเจ้าคะกรุณารีบแต่งตัวเถิดเจ้าค่ะอะอ้ายน้ำนี่มันสกปรกมากเลยไม่แปลกใจทำไมเขาถึงมาอาบน้ำนานขนาดนี้
เจ้าเอาเสื้อผ้ามาให้ข้าอย่างนั้นเหรอ
นายท่านอย่ามัวแต่พูดอยู่เลยเจ้าค่ะท่านจะต้องไปหาคุณหนูได้แล้วท่านใช้เวลาอาบน้ำมาทั้งคืนแล้วนะเจ้าค่ะนายท่านต้องรีบแล้วล่ะเจ้าค่ะงานแต่งจะเริ่มขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอเจ้าค่ะ
สาวรับใช้เซียงจือ นี่เจ้าให้เวลาข้าได้เตรียมตัวหน่อยสิ
วันนี้มีแขกคนสำคัญมาจากทั่วเมืองที่ได้รับเชิญให้มาแสดงความยินดีเราจะทำให้มันล่าช้าไม่ได้นะเจ้าคะ
ก็ข้ากลัวว่ามันจะมากกว่าการเฉลิมฉลองเนี่ยสิ ข้ากำลังสงสัยว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่าการจัดงานแต่งงานนะสิ ตอนนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการเพิ่มความแข็งแกร่งของเราก่อนที่เหยียนชิงเฉิงจะหาตัวเราพบแคว้นเทียนหวูแห่งนี้อยู่ทางด้านล่างของแคว้นเทียนหลงและถือว่ายังห่างไกลกันพอสมควร ระดับขั้นของวรยุทธ์ที่นี่นั้นถูกแบ่งออกเป็นเจ็ดระดับ ระดับฝึกฝน รวมปาน ระดับทะลวงปาน ระดับอาจารย์ ระดับปรมาจารย์ ระดับเสนาธิการ และระดับปราชญ์สุดท้ายเป็นระดับสุดยอด แต่ละระดับจะแบ่งออกเป็นเก้าขั้น และเมื่อสามารถฝึกฝนจนทะลุระดับเจ็ดได้ ก็จะสามารถเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์เพื่อฝึกฝนหนทางแห่งเซียนได้ และเหยียนซิงเฉิงนั้นได้ยืนอยู่ในระดับสูงของอาณาจักรเขตสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะเอ้ยห่างชั้นกันจังเลยฮะ เดิมทีก็มีแค่พวกโง่ที่มารุกรานครอบครัวของเรา แต่ตอนนี้เราจะต้องรับมือกับทางพระราชวังด้วย วันต่อมา ทำไมมาถึงได้กระทันหันเช่นนี้นะ ใครคือลูกเขยคนนั้นนะเจ้ารู้บ้างไหม ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ พี่หลินถ้ามาเร็วจังเลยนะครับ หลินจี้เซียน โอ้ เจ้าช่างงดงามจริงๆ ลูกสาวของท่านเจ้าเมืองแต่งงานทั้งทีข้าจะไม่มาได้ยังไงล่ะ ขอบคุณนะคะท่านลุงหลิน หลินซางหยวน การได้แต่งงานกับเจี้ยเซียน นั่นถือเป็นพรจากสวรรค์จริงๆ นางเป็นที่หมายปองต่อชายหนุ่มมากมาย แต่ใช่ว่าคนธรรมดาจะคู่ควรกับนาง จางเกาจู ดูเหมือนว่าตระกูลเจียงจะกลัวเกินกว่าที่จะมางานในวันนี้นะ นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ไอ้สวัสดิ์เจียงหันนั่นทำเมื่อวานทำให้พวกเขากลายเป็นตัวตลก ท่านคิดว่าพวกเขาจะมีหน้ามางานเฉลิมฉลองอย่างนี้จริงๆเนี่ยเหรอครับ
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นเจ้าบ่าวในวันนี้
มันไม่มีทางเป็นซื่อจือแน่ๆ เขายังอยู่ระหว่างการเดินทางอยู่เลยนี่นะ อีกทั้งยังไม่มีทางมาหยุดยั้งการแต่งงานในครั้งนี้ได้อีกด้วย ดูเหมือนว่าท่านเจ้าเมืองจะมีเจตนาที่จะล้มเลิกคำสั่งของทางราชวงศ์ให้แต่งงานนั่นสินะ ครั้งนี้จะใช่เจ้าอันหรือเปล่านะ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเขานะข้าได้ยินมาว่าเจ้าอันกับหยานหลูสวีเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เยาว์วัย องค์ชายเองก็เคยจะให้พวกเขาคู่กันมาก่อน แต่หยานลู่สวีตั้งใจที่จะอยู่ที่เมืองเปียวสวีเพราะว่าชายผู้นั้นเองก็เป็นผู้นำกองกำลังที่จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆตามคำสั่งกำลังรบ เจ้าอันนะมีบุคลิกที่ดุร้ายและป่าเถื่อนด้วยการสนับสนุนของตระกูลเจ้า เขาจะต้องกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในอนาคตนั่นนะ เรื่องความป่าเถื่อนมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าเจ้าอันน่ะเป็นศัตรูมากมายข้าเกรงว่าตระกูลหยานจะนำพาภัยพิบัติเข้ามาสู่เมืองนี้นะสิ หลีกไป ข้าต้องการพบตัวหยานหลูสูเวียเดี๋ยวนี้
แง่นี่มันอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ
เออเหรอ เหยินหลงซูวีข้าต้องการพบนาง วันนี้ข้าอยากจะเห็นว่าใครหน้าไหนที่เหมาะสมจะเป็นลูกเขยมากไปกว่าข้าเจ้าอันผู้นี้เจ้าอันอยู่ที่นี่แล้วใครเป็นเจ้าบ่าวกันล่ะ ถ้าไม่อยากตายก็อย่ามาขวางข้า หยุดนะ ข้าไม่เชื่อหรอกว่านี่คืองานแต่งงานข้าต้องการที่จะให้นางมาพูดคุยกับข้าโดยเป็นการส่วนตัวว่าใครที่นางหลงรักไปหยุดเขาซะ ถ้าท่านลุงท่านป้าจะขัดขวางแล้วก็ข้าก็คงจะต้องมีแต่ฟ้าเข้าไปเท่านั้นละ หลูสเวีย
พี่เจ้าอัน ท่านไปซะเถอะ ในใจของข้าตอนนี้มีใครบางคนอยู่ข้างในนั้นแล้ว
ไม่ เป็นไปไม่ได้เจ้าอยู่กับข้ามาตลอดเวลาอยู่เจ้าจะไม่ชอบผู้อื่นได้อย่างไรกันเจ้าต้องอยู่กับข้าสิถ้าเจ้าอยากที่จะแต่งงานเจ้าก็ต้องแต่งกับข้าเท่านั้นไม่ใช่หรือไงอะ
ข้าไม่ได้โกหกท่านหรอกนะ วันนี้เป็นวันมงคลของข้า ท่านมาที่นี่ข้าเองก็ดีใจ แต่ถ้าท่านไม่ได้มาเพื่อที่จะอวยพรแล้วก็ งั้นข้าก็คงต้องขอให้ท่านกลับไปเสียเถอะ
เจ้าคือผู้หญิงของข้า ข้าจะพาตัวเจ้าไปไม่ว่ายังไงก็ตาม
งั้นข้าก็จะไม่เกรงใจเลยนะ จากการพาตัวเจ้าอันกลับไปที่กองทัพซะ นี่เป็นคำสั่ง
ใครที่กล้าบังอาจมาจับตัวข้า ข้าอยู่กับตระกูลเหยินเพียงเพราะว่าเจ้า ตอนนี้เจ้าจะไปแต่งงานกับชายอื่น เจ้าคิดว่าข้าจะยังฟังคำสั่งเจ้าอยู่อย่างนั้นหรือ นี่เจ้า
ท่านพี่ใจเย็นๆก่อน ตระกูลเจ้าเป็นตระกูลใหญ่นะเจ้าคะ
วันนี้ข้าจะขอดูหน่อยว่าใครหน้าไหนที่กล้ามาขโมยผู้หญิงของข้าไป ออกมาสู้กับข้าเดี๋ยวนี้ นี่ข้าคิดว่าตระกูลหยานกำลังจะจัดงานแต่งงานนี้แบบหลอกๆนะ ถ้ามีเจ้าบ่าวจริงๆ ตอนนี้เขาจะต้องออกมาแล้วไม่ใช่หรือไงอะ
เอ้ย ใครมันมาตะโกนอะไรอยู่แถวนี้กันล่ะเนี่ย ไม่รู้หรือไงว่าวันนี้เป็นวันมงคลของข้านะ ข้าควรที่จะจัดการคนแบบนี้ยังไงดีนะ